ได้ยินมาว่าท่านได้รับบาดเจ็บหนักตอนประลองแผ่นขัดเทียน ท่านเป็นอะไรมากไหมครับนายน้อย อืม ไม่เป็นอะไรมากหรอก หากไม่ถือสาอะไรแล้วก็ ผมขออนุญาตจับชีพจรของท่านดูหน่อยได้ไหมครับ คงอยากจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าฉันปลุกพลังออร่าได้หรือยังสินะ ได้สิ รอสักครู่ ขอบคุณครับนายน้อย อัศวินสีครามงั้นเหรอ ปกติเวลาตรวจสอบการปลุกพลัง ก็ตรวจสอบแค่จุดตันเถียนเท่านั้น แต่เขากลับตรวจผ่านเส้นชีพจรอย่างละเอียด การส่งออร่าเข้าไปสู่ร่างกายคนอื่นนั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก แต่เขากลับควบคุมมันได้อย่างละเอียด สมกับที่เป็นอัศวินสีครามจริงๆ อัศวินนั้นไม่ได้เหมือนกันทุกคน ระดับถูกแบ่งแยกตามความแข็งแกร่งและพลังในการควบคุมออร่า ระดับสีขาวเป็นระดับของนักดาบฝึกเริ่มต้น ก่อนพิธีรับพร เด็กส่วนใหญ่ในแคนเดิลจะอยู่ในระดับนักดาบสีขาว นักดาบระดับสีเหลือง เป็นระดับสำหรับผู้ที่ปลุกพลังออร่าและเปิดใช้ตันเถียนจนสามารถฝึกฝนได้แล้ว โดยส่วนใหญ่หลังพิธีรับพรของนักเรียนแคนเดิล ทุกคนจะได้เลื่อนขั้นเป็นนักดาบระดับสีเหลือง และเมื่อสามารถควบคุมออร่าได้อย่างอิสระ ก็จะได้รับฉายาอัศวิน อัศวินสีม่วง ระดับที่สามารถใช้ออร่าเสริมความแข็งแกร่งให้ดาบได้ อัศวินสีคราม ระดับที่สามารถใช้คมดาบออร่าได้ และก็ขอบเขตที่ผู้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปแล้วถึงจะทำได้ ราชันทหารรับจ้างเลียม ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลากลับมา รวมถึงตัวฉันที่เคยไปถึง อัศวินสีชาติ และยังมีอัศวินสีดำอีก แต่พวกนั้นเป็นพวกสัตว์ประหลาดที่แทบจะนับมือได้ในทวีปนี้ ไม่รู้ว่าทำไมคนที่มีฝีมือระดับหัวหน้าหน่วยอัศวิน ถึงได้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กแบบนี้ แต่ก็ไม่มีประโยชน์หรอก พลังที่ใช้ได้แค่สองคนบนโลก อย่างอีเทอร์ไม่มีทางถูกออร่าตรวจจับได้ นายน้อย นี่ท่าน มีอะไรปิดบังผมอยู่หรือเปล่าครับ ทำไมเหรอ เดกเกอร์เองก็มีอะไรปิดบังฉันงั้นเหรอ ล้อเล่นนะล้อเล่น ทำไมจู่ๆท่านถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ครับนายน้อย นายถามผิดคนแล้วเดกเกอร์ นายต้องถามว่าทำไมฉันถึงเพิ่งเปลี่ยนไปตั้งหากเล่า และต่อไปอะไรๆก็จะเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยล่ะ ทุกอย่างจะกลับไปอยู่ในที่ที่สมควรอยู่ นายแค่ตามมาเงียบๆก็พอ รับทราบครับ นายน้อย ห้องฝึกซ้อมที่ท่านขอ เราได้เตรียมให้เรียบร้อยแล้วครับ ดี ทำงานเร็วเหมือนเดิมเลยนะ เชิญตามสบายเลยครับนายน้อย นายไปพักเถอะ ถ้าเป็นคนคอยจับตาดูแล้วก็ให้อยู่ข้างๆแล้วคอยล้วงข้อมูลน่าจะดีกว่า ปัญหาก็คือเป็นคนของฝ่ายไหนน่ะสิ คงไม่ใช่คนของท่านแม่ที่เสียไปแล้วแน่ งั้นคงเป็นของพี่ฝั่งพ่อสินะ นี่คือห้องฝึกส่วนตัวเหรอ สมกับเป็นตระกูลอันยิ่งใหญ่จริงๆ เอ๊ะ ก่อนอื่นขอดูระบบนั่นก่อนดีกว่า หน้าต่างสถานะผู้ดูแลระดับล่าง ซีกเดเกอร์ healer ระดับ rare ผู้ได้รับพรแห่งความเจ็บปวด class skill Healing จิตสงบนิ่ง ฟื้นฟูพลังร่างกาย ประสาทสัมผัสเฉียบคม skill แทงจุดสำคัญระดับ E หั่นสะบั้นระดับ E พิฆาตในดาบเดียวระดับ D skill เผ่ามังกรไม่สามารถดูได้ ใช้สิบแต้มเพื่อปลดล็อก แต้มกรรมศูนย์ skill หั่นสะบั้น เปลี่ยนจากขั้นต้นเป็นขั้นชำนาญแล้วแฮะ ยิ่งใช้ skill level ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นสินะ skill ทำงานโดยอัตโนมัติตามการกระทำของฉัน แสดงว่าเป็นทักษะที่มีอยู่แล้วงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเรียนรู้ทักษะใหม่ มันจะถูกเพิ่มเข้ามาเป็น skill ในนี้สินะ แล้ว class skill ต่างจาก skill ยังไงล่ะ เพราะวิธีการใช้ก็คล้ายๆกัน และ skill เผ่ามังกร ใช้สิบแต้มเพื่อปลดล็อก แต้มกรรมสามารถรับแต้มกรรมได้จากการกำจัด monster แต้มกรรมศูนย์ monster งั้นเหรอ ใน dungeon มี monster เยอะมาก ก็เหมาะแก่การกำจัดอยู่หรอก ซึ่งอย่างน้อยต้องมีฝีมือระดับอัศวินสีม่วงขึ้นไป ทว่าจริงๆแล้ว ทำไมถึงย้อนเวลากลับมาได้ และระบบนี่คืออะไร คำถามที่สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นปริศนา ทั้ง skill และคลาส มันน่าจะเกี่ยวข้องกับวัตถุโบราณนั่น แต่ข้อมูลยังน้อยเกินไป เฮ้อ ถึงจะรู้ไปแล้วจะได้อะไรล่ะ ถ้ามันทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ไม่ว่าอะไรฉันก็ทำทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นระบบ หรือเดเกอร์ ในโลกนี้มีพลังอยู่สองแบบ ออร่าของอัศวิน และมานาของนักเวท อัศวินจะใช้ออร่าผ่านตันเถียน ส่วนนักเวทจะใช้มานาผ่านวงแหวนเวท พลังทั้งสองเป็นขั้วตรงกันข้าม ถ้าปลุกพลังมานาขึ้นมา ก็จะใช้ออร่าไม่ได้ และถ้าปลุกพลังออร่าขึ้นมาได้ ก็จะใช้มานาไม่ได้ แต่ฉันกลับเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่แย่ที่สุด เพราะทั้งตันเถียนและวงแหวนเวทก็ต่างเปิดใช้งานไม่ได้ ทว่าตอนที่ถูกทิ้งจากตระกูลและต้องเล่ร่อนไปเรื่อย ฉันก็ได้พบกับอาจารย์ ฉันได้รับการสั่งสอนมากมาย แต่สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือการปลุกพลัง healing และ Aether Hall ด้วย Aether Hall ที่อาจารย์พัฒนาขึ้นมา ทำให้สามารถควบคุมเอเธอร์พลังบริสุทธิ์จากธรรมชาติได้ มีแค่ฉันกับอาจารย์เท่านั้นที่ใช้มัน เป็นเอเธอร์ที่มีเพียงแค่สองคนบนโลกนี้ ทำไปแค่สองชั่วโมงก็เหนื่อยแทบตาย ตรงนี้คงไม่เป็นไรสินะ กำลังใช้ class skill Healing ใช้ class skill ฟื้นฟูร่างกายเรียบร้อย Healing เป็นความสามารถที่หายากมาก ชนิดที่ว่าก่อนที่จะพบกับอาจารย์ ฉันยังไม่รู้เลยว่ามันมีอยู่จริง แต่ถ้าใช้ต่อหน้าคนอื่นแล้วก็มีหวังได้โดนมองว่าเป็นพวกนอกรีตแน่ เพราะงั้นถึงได้ใช้ตอนต่อสู้กับเลียมไม่ได้ เพราะงั้นพอกลับมาถึงห้องก็เลยรีบรักษาบาดแผลก่อน แผลก็หายแล้ว พลังกายก็ฟื้นฟูแล้ว งั้นก็ได้เวลาลุยต่อ เย็นแล้วเหรอเนี่ย แล้วแบบนี้จะบอกเด็กเกอร์ว่าอย่างไงดี หนึ่งอาทิตย์ต่อมา โรงอาหารรวมของเคเดน นายเองก็ได้ยินมาใช่ไหม เห็นว่าซีกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ไม่น่าเชื่อว่าไอ้คนไร้ความสามารถแบบนั้น มันจะไปทำอะไรได้ หรือว่ามันจะไปยุ่งกับเวทมนต์ดำเข้า อย่าพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้สิ แต่ฉันก็แอบหวังว่าคราวนี้หมอนั่นจะหักหน้าพวกตระกูลใหญ่ได้อยู่บ้างนะ จริง เรน่าทูน ถึงจะไม่ค่อยอยากอาหาร แต่ก็กินไม่หน่อยเถอะน่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง ก่อนประลองดาบก็เติมพลังให้เต็มที่ โอเว่นซีเมน นี่นายหาเรื่องหรือไง ดูท่าในตาจะเต็มไปด้วยความริษยาจนไม่รู้ว่าอะไรคือความหวังดีแล้วสินะ ว่าไงนะ แล้วทีนี้จะเอายังไงต่อ ซีกเดเกอร์ อืม เพนคาเทียนอาจจะดูป่าเถื่อนไปหน่อย แต่มันก็น่าประทับใจดี แต่การประลองดาบคงไม่มีอะไรน่าสนใจ คนที่ถือดาบยังไม่เป็นจะไปทำอะไรได้ ใช่แล้ว ไอ้คนอ่อนแอที่บอกว่าดาบหนักจนต้องทำใหม่แบบนั้นน่ะ ขนาดฉันก็ยังแพ้ให้กับไอ้กากนั่น นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย พวกแกก็เห็นแล้วนี่ ที่มันชนะตอนประลองเพนคาเทียนก็เพราะดวงเท่านั้นแหละ ดวงดีเหรอ ถ้าคิดแบบนั้นจริงๆแล้วก็ พวกแกก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะพอเป็นอัศวินของเดเกอร์แล้ว การประลองดาบ เป็นการประลองที่ใช้ดาบจริงจากเพนคาเทียน ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็ล้วนมาจากการประลองนี้ และการประลองนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความต่างชั้นของฝีมือของนักเรียนได้อย่างชัดเจน และหลังจากที่เสร็จสิ้น การประลองปลายปีนี้ เดือนหน้าก็จะเข้าสู่การปลุกพลังออร่าเฉพาะเดเกอร์ พิธีรับพร ซิก ขึ้นมา อะไรกัน ดาบใหญ่เถอะทะนั่น คิดว่าดาบยิ่งใหญ่แล้วจะยิ่งแข็งแกร่งหรือไง ซิกเดเกอร์ ฉันขอเลือกแกเป็นคู่ประลอง ดี ฉันรับคำท้า ยกเคโมได้อย่างสบายแบบนั้น พอมาเผชิญหน้ากันแล้วถึงได้รู้ ว่าแกไม่ใช่ซีคนเดิมที่ไม่รู้แม้กระทั่งวิธีจับดาบ หรือเพราะว่าร่างกายที่ใหญ่ขึ้นนั่น รู้สึกกดดันชะมัด พูดบ้าอะไรออกมา จะมาเกรงกลัวคู่ต่อสู้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มได้ยังไง แค่ทำเหมือนอย่างที่เคยทำมาก็พอ ถึงจะรับคำท้าได้อย่างกล้าหาญก็เถอะ แต่การประลองกับอัศวินประกายแสงก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะ เรน่าทูล เป็นที่รู้จักกันในนามอัศวินประกายแสง หนึ่งในห้าอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในสงครามทวีป เป็นผู้ที่ปลุกพลังออร่าได้ตั้งแต่ก่อนพิธีรับพร และถูกเรียกว่าอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเดเกอร์รุ่นเยาว์ แม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาหลายปีหลังจากปลุกพลังออร่า แต่ด้วยเหตุผลที่ต้องฝึกฝนพื้นฐาน จึงไม่เคยใช้ออร่าเลยในเคนเดิล พื้นฐานงั้นเหรอ เริ่มการประลองได้ เหนือความคาดหมายจริงๆ แต่ว่า อย่ามัวแต่ออมมือ รีบจัดการในดาบเดียวเลยสิ เลน่า ไอ้โง่นั่น มันกำลังมองว่า เรน่ากำลังออมมืออยู่เหรอ ถึงจะมองเห็นได้ยาก แต่ก็มีช่องโหว่อยู่ แต่ว่า ไม่ว่าจะพยายามแทงช่องโหว่นั่นแค่ไหน ดาบของหมอนั่นก็เข้ามาขวางไว้ได้ ราวกับว่าเล็งไว้ดีแล้ว และบอกว่าต่อไปคือตรงนี้ แล้วก็เผยช่องโหว่ไหม ใช่แล้วนี่มันเหมือนกับ การประลองเพื่อชี้แนะ ที่คอยสั่งสอนให้กัน เฮ้ย เฮ้ย นี่น่ะเหรอคือฝีมือของอัศวินประกายแสงสมัยอยู่ในเคนเดิล สมกับเป็นสมัยที่ยึดติดกับพื้นฐานจริงๆ แม้แต่การใช้ดาบก็ยังดูเที่ยงตรงอย่างกับตำรา แต่เพราะแบบนั้นถึงได้ถูกจำกัดให้อยู่ในกรอบ ถ้างั้นมาลองทลายกรอบนั่นดีกว่า ลดตัวต่ำลงมาก กะจะพุ่งเข้ามาในทีเดียวสินะ ถ้าเรื่องความเร็วแล้วก็ฉันไม่แพ้แน่ เข้ามาเลยซีกเดะ เร็วมาก แต่ถ้าถอยออกมาตั้งหลักได้ก็พอรับมือได้อยู่ อ้า ตายแน่ ซีกแพ้แล้ว สมกับเป็นเลน่าครั้งนี้ไม่ได้ใช้ออร่าด้วย ไม่ใช่ ดูเหมือนว่าพวกนักเรียนจะไม่ทันสังเกต แต่ตอนที่การโจมตีของซีกกำลังจะโดนตัวเลน่านั้น เธอใช้ออร่าปริมาณน้อยมาก จนแทบสังเกตไม่เห็น เรน่าที่เคยบอกว่าจนกว่าจะเข้าอะคาเดมี่ จะไม่ใช้ออร่าเด็ดขาด กลับยอมทิ้งความดื้อรั้นนั้น ทำอะไรอยู่เล่า มันยังไม่จบสักหน่อย นี่คือการประลองดาบนะ การต่อสู้แบบหมาข้างทางแบบนี้ ฉันไม่ยอมรับหรอกนะ ใช่แล้วใช่แล้ว อัศวินทิ้งดาบเนี่ยนะ เรน่าชนะแล้วตั้งหาก แกไม่มีคุณสมบัติการเป็นอัศวินด้วยซ้ำ แกมันก็แค่อัศวินที่น่าอับอาย อัศวินที่น่าอับอาย แต่ก็ชนะแล้วนี่ ไออัศวินไร้ยางอาย จะสู้ต่อไหม ฉันยังไม่ยอมแพ้ เมื่อกี้แค่ประมาทก็เลยพลาดท่าถูกโจมตี ประมาท ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่หมัดแต่เป็นมีดสั้นละก็ป่านนี้ฉันคง แพ้แล้ว ซีกเดเกอร์ที่เมื่อไม่กี่วันก่อนยังถูกเรียกว่าไอ้กากเดน ผู้ผู้ชนะ แต่วันนี้กลับชนะผู้ที่มีพรสวรรค์ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ ซีกเดเกอร์ อย่างเรนาทูนได้อย่างท่วมท้น